สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราว้าว มาพบกับฤดูกาลใหม่อีกครั้งนะคะสำหรับปีนี้ค่ะ ปีที่ DaVinci Resolve เวอร์ชัน20 อัปเดตใหม่แล้วนะคะ เราก็เลยลัดคิวคอนเทนต์ของพวกเราขึ้นมาให้เป็นวาระเร่งด่วนเลย เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่า DaVinci Resolve เวอร์ชัน20 มีอะไรเด็ดๆบ้าง ในช่วงงาน NAB ที่สหรัฐอเมริกาหรือตรงกับช่วงวันสงกรานต์บ้านเรานะคะ ก็จะมีการอัปเดตครั้งใหญ่ของหลาย ๆ แบรนด์นะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือแบรนด์ Blackmagic Design ผู้พัฒนา DaVinci Resolve 20 นั่นเอง แล้วหลังจากที่พวกเราเนี่ยดูการอัปเดตของ DaVinci Resolve 20 ไป เราก็รู้สึกได้ว่าเหมือนเขาจะมาในธีมของ AI เลยนะ เพราะว่าเขาใช้AI เนี่ยเข้ามา integrate ในการทำงานในทุก ๆ หน้าของ DaVinci Resolve 20 กันเลยค่ะ ซึ่งเราก็เลยลองดูนะคะว่าในแต่ละหน้าเนี่ยมีอะไรที่เขาเอา AI มาช่วยบ้างนะคะ โดยจะแบ่งเป็น 2 หัวข้อหลักๆค่ะ ก็คือหัวข้อที่มาใหม่เลยฟีเจอร์มาใหม่เลยนะคะ แล้วก็ฟีเจอร์ช่วยชีวิตค่ะ ช่วยชีวิตให้ง่ายขึ้นยังไง ไปติดตามกันค่ะ ก่อนเริ่มค่ะ ก็ต้องบอกก่อนว่า DaVinci Resolve เวอร์ชัน20 เนี่ยยังเป็นเวอร์ชัน Public Beta อยู่ ยังไม่ใช่ตัวเต็มนะคะ ซึ่งหมายความว่ายังอาจจะต้องมีการพัฒนาอีกหรือว่าแก้บั๊กต่างๆอีกนะคะ ซึ่งใครยังทำงานค้างอยู่ในโปรเจกต์เนี่ย เราก็แนะนำว่าอาจจะรอไปก่อนก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครพร้อมที่จะอัปเกรดตัว DaVinci Resolve แล้วเนี่ย ก็สามารถ backup โปรเจกต์ไว้ก่อนเริ่มการอัปเกรดได้ค่ะ Transcribe Audio สามารถใช้ภาษาไทยได้แล้ว ถึงแม้จะไม่ใช่ฟีเจอร์ใหม่นะคะสำหรับการ transcribe audio นี้แต่ว่าก็มีข่าวใหญ่สำหรับคนไทยอย่างเรานะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาได้เพิ่มภาษาไทยเข้าไปในฟังก์ชันการถอดเสียงแล้วค่ะ ซึ่งตัว transcribe audio เนี่ยก็เป็นฟังก์ชันหนึ่งที่ช่วยให้เราสามารถทำงานกับการถอดเสียงได้หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการถอดเสียงมา แล้วก็ดึงการถอดเสียงนั้นนะเลือกมาใช้บนไทม์ไลน์รวมไปถึงสามารถเอามาใช้ประโยชน์ในการสร้างซับไตเติลได้ด้วยนะคะ สำหรับ Audio Transcription นะคะ มีวิธีการดังนี้ค่ะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราจะไปที่เมนู DaVinci Resolve กันก่อนนะคะ แล้วก็ไปที่ Extra Download Manager นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ทำการนะคะเลือกเราจะเลือกดาวน์โหลดทั้งหมดก็ได้นะคะสำหรับ AI Voice Training หรือว่า Extended AI Transcription Language Support หลังจากนั้นนะคะ ให้เรามาที่ Project Setting ค่ะ หัวข้อ Subtitles and Transcription นะคะ ตรง Transcription Setup เนี่ย ให้เรามาติ๊กถูกที่ Enable Extended Language Support นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เขาก็จะมีเมนูให้เราสามารถเลือกภาษาไทยได้นะคะ เลือกแล้วนะคะ ให้ทำการกด Save ค่ะ ให้เราไปคลิปที่เราต้องการ เนื้อหามันจะประมาณนี้
สำหรับตัว DaVinci Resolve Micro Color Panel ตัวนี้นะคะ ออกมาใหม่ค่ะ
โดยคลิกขวาที่คลิปนะคะ แล้วก็ไปที่เมนู AI Tools Audio Transcription นะคะ แล้วก็ไปกดเลือก Transcribe ค่ะนะคะเขาก็จะทำการวิเคราะห์นะคะคลิปแล้วก็ถอดเสียงออกมาให้เราอ่ะแล้วนี่นะคะก็คือผลงานของน้อง AI Transcription นั่นเองที่เขาวิเคราะห์เสียงมาให้เรานะคะ สมมติป่านเลือกทั้งก้อนนี้นะคะปึ๊บไปลงที่ไทม์ไลน์แล้วก็ปิดไป คลิปเราเนี่ยก็จะในช่วงที่เราเลือกเราก็มาอยู่ในไทม์ไลน์แล้ว ทีนี้ถามว่าเราสามารถทำอะไรได้เพิ่มเติมต่อได้ไหม ฟังก์ชันของตัว transcribe ที่ได้ทำการวิเคราะห์ไปแล้วเนี่ย หลังจากที่เราเอาไปลงในไทม์ไลน์เราก็สามารถปรับต่อได้อีกโดยมาที่ไอคอนรูปไทม์ไลน์ตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็สามารถที่จะเลือกจากสิ่งที่เราเลือกไปแล้วนะคะในไทม์ไลน์แล้วก็ปรับแก้ได้อีกนะคะ นี่ก็จะเป็นความยืดหยุ่นที่เพิ่มเข้ามาให้ในฟังก์ชันของ transcribe นะคะ AI IntelliScript for creating timelines from script AI IntelliScript ก็ตามชื่อเลยนะคะ ก็คือเขาสามารถสร้างไทม์ไลน์หรือว่าตัดต่อไทม์ไลน์จากสคริปต์ที่เรามีอยู่ได้เลย คือเราก็ import ตัวไฟล์ txt หรือว่าไฟล์ text edit เข้าไป แล้วตัว AI ก็จะวิเคราะห์นะคะ แล้วก็สร้างไทม์ไลน์ตามสคริปต์ของเราค่ะ ก็วิธีการนะคะ เรามีคลิปนะคะ แล้วก็เรามีตัวสคริปต์นะคะ นี่ก็จะเป็นไฟล์สคริปต์ของเรา ซึ่งตัวไฟล์สคริปต์ของเราเนี่ย ตอนนี้ support อยู่เป็นไฟล์ txt หรือว่า text edit นะคะสำหรับใครที่ใช้กับโปรแกรมอื่นก็สามารถแปลงไฟล์มาให้อยู่ในรูปแบบ format นี้ หลังจากที่ import คลิปเข้ามาใน DaVinci Resolve แล้วนะคะ วิธีการก็คือเราคลิกขวาที่คลิปนะคะ แล้วก็ไปที่ AI Tools ค่ะ ไปเลือกที่ Create New Timeline using IntelliScript ปึ๊บ ก็จะมี pop up window นะคะ ให้เราไปเลือกตัวสคริปต์ที่เราต้องการนะคะ นั่นก็คือตัวไฟล์ที่ป่านโชว์เมื่อกี้นะคะ ก็คือไฟล์นี้ เสร็จเราก็กด Open ค่ะ ซึ่งตอนนี้ตัว IntelliScript ได้วิเคราะห์สคริปต์ร่วมกับตัวคลิปที่เราเลือกนะคะ ก็ได้ทำการสร้างไทม์ไลน์จากคลิปให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยวิเคราะห์สคริปต์แล้วก็ตัดแบ่งมาให้เราเป็นช่วงๆนะคะ
แต่ถามว่ามีผลกับการใช้งานไหมไม่มีผลนะสำหรับการเชื่อมต่อ DaVinci Resolve Micro Color
ก็จะประมาณนี้นะคะ ซึ่งเราก็สามารถตัดต่อหรือปรับแต่งเพิ่มเติมได้ ซึ่งก็จะช่วยประหยัดเวลาได้ Multitext Tool แบบใหม่ที่จะช่วยให้การทำงานกับ Text Layer ทำได้ง่ายมากยิ่งขึ้น แต่ก่อนเนี่ยเราก็ต้องสร้างหลาย ๆ อันนะคะ สร้างหลาย ๆ layer ถ้าเราอยากจะใส่หลาย ๆ ข้อความถูกไหมคะ แต่สำหรับ Multitext เนี่ยคุณสามารถสร้างครั้งเดียว แล้วก็ใส่ข้อความหลาย ๆ อัน แล้วก็ปรับในแต่ละข้อความนั้นแยกได้ ซึ่งมันจะช่วยให้เราสามารถประหยัดเวลาในการจัดการข้อความหรือว่าใส่สไตล์ให้กับข้อความเหล่านั้นได้ในทีเดียวค่ะ
ต่อมาเรามาดูกันค่ะว่าเราจะจัดการการใช้งานแบบ multi-text ยังไงบ้าง
สำหรับ Multitext นะคะ ก็จะเป็นฟังก์ชันที่เป็น Effects นะคะ อยู่ใน Effect Library ค่ะ สามารถเปิดหน้าต่าง Effect ขึ้นมา ไปที่ ตัวเลือก Titles นะคะ ก็จะเห็น Multitext ที่เราสามารถเลือก แล้วก็ลากมาใช้งานที่ Timeline ได้เลยนะคะ เลือกแล้วก็อาจจะเพิ่ม duration ให้กับตัว text นี้หน่อยนะคะ แล้วหลังจากนั้นค่ะในหน้าต่าง Inspector นะคะ เราก็จะเห็นว่าก็จะมีตัวเลือกเหมือนการใส่ text ทั่วไปเลยค่ะ ก็คือเราสามารถปรับแก้ text นี้ได้นะคะ เปลี่ยนฟอนต์ เปลี่ยนสีนะคะ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนสีแป๊บหนึ่ง เสร็จนอกเหนือจากนั้นค่ะ สมมติเราอยากเพิ่มตัวหนังสืออื่น ๆ เข้าไปอีก เราสามารถไปที่ฟังก์ชัน add text ตรงนี้ ซึ่งจะมีลักษณะการ add text ได้แบบ 3 แบบด้วยกันนะคะ ก็จะมีแบบ point layout text box layout นะคะ แล้วก็ circle layout ค่ะ สมมติเราลองเพิ่มไป แต่ละอันมันก็จะมีตัวเลือกให้เราสามารถปรับแต่งได้ในสไตล์หรือรูปแบบต่างๆของตัว text นั้นๆนะคะ micro ลองอันนี้ panel ไง แต่ละอันเราก็สามารถลองปรับแต่งได้ค่ะ มาที่ตรงฟอนต์นะคะ paragraph ต่างๆ ตรงนี้จัดรูปแบบนะคะ advanced control ค่ะ อาจจะไปเปิด keyframe นู่นนี่นั่นต่างๆ ได้ merge เหล่านี้ก็ลองสามารถปรับแต่งดูได้ ซึ่งมันสามารถทำงานได้ภายในตัว multi-text นี้ทั้งหมดได้เลยทีเดียว ก็จะไม่ต้องมาเสียเวลาเปิดตัว text ตรงนี้หลาย ๆ อันนะคะ AI Multicam Smart Switch สำหรับ AI Multicam Smart Switch นะคะ ฟีเจอร์นี้เนี่ยก็มี AI เข้ามาช่วยในการเลือกมุมกล้องให้โดยอัตโนมัติ โดยปกติแล้วสำหรับงาน Multicam ไม่ว่าจะเป็น คอนเสิร์ตหรือสัมภาษณ์นะคะ เราจะต้องมานั่งเลือกเองทีละมุมทีละกล้องถูกไหมคะ แต่สำหรับตัวฟีเจอร์นี้เนี่ยตัว AI จะวิเคราะห์และเลือกมุมกล้องให้โดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องเลือกเองค่ะ
ตอนนี้ป่านมีตัวคลิป Multicam ที่ได้ทำการ sync คลิปในแต่ละมุมเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ สังเกตได้จากตัวไอคอนตรงนี้นะคะ วิธีการนะคะก็คือเราจะลากตัวคลิป Multicam ตรงนี้นะคะลงมาที่ Timeline เพื่อเป็นการสร้าง Timeline อัตโนมัตินะมันก็จะเป็นยาวๆอย่างนี้เนาะ ทีนี้เราจะให้ตัว Multicam Smart Switch วิเคราะห์ว่าควรจะตัดคลิปในมุมไหนบ้างนะคะ โดยเลือกคลิปที่อยู่บน Timeline นะคะ คลิกขวาแล้วก็ไปที่ตัวเลือก Multicam Smart Switch ค่ะ ตรงนี้ก็จะมี Dialog pop up ขึ้นมาให้เราตั้งค่าต่างๆนะคะ ว่าเราอยากจะให้เขาตัดประมาณไหนมี duration ของแต่ละ cut ยังไงนะคะ wide angle setup อยากให้มีมากน้อยขนาดไหนนะคะ สมมติปั่นเลือกให้มันเป็นค่า default เหล่านี้ไปก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็กดให้ ตัว Smart Switch Analyze ค่ะ อ่ะนะคะทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือผลงานของเขา
Oh, sure.
เขาก็ตัว
If you
AI ก็ทำการวิเคราะห์นะว่าใครพูดแล้วควรจะ ไปสวิชไป
Or you can come up with like, don't forget to ask the question.
ที่กล้องไหน นะคะ
No, I don't want to put too much in your head.
เนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เขาทำนะทำได้อัตโนมัติเลย
Totally chill. Thank you.
ซึ่งก็ประหยัดเวลาไปได้เยอะ
You know, the whole year. Really? No, just kidding. Wait, wait, Thai or in English?
อะไรประมาณนี้นะ ซึ่งเนี่ยแหละค่ะก็ตัวช่วยประหยัดเวลาของเรา AI Magic Mask V2 ค่ะสำหรับเวอร์ชัน2 ของ Magic Mask สำหรับรอบนี้เขาก็อัปเกรดครั้งใหญ่ให้มีการวิเคราะห์ แล้วก็เลือกการ Mask ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งใครว้าวกับ AI Magic Mask เวอร์ชัน1 แล้วเนี่ยสำหรับเวอร์ชัน2 ก็ทำได้ดีมากขึ้นค่ะ เรามาดู Magic Mask V2 ค่ะ ในหน้า Color นะคะ เครื่องมือ Magic Mask อยู่ที่ Panel ตรงกลางตรงนี้ อันนี้คือตัวเครื่องมือของ Magic Mask ค่ะ ณ ตอนนี้ถ้าเราดาวน์โหลดตัว DaVinci Resolve เวอร์ชัน20 ก็จะ default การทำงานอยู่ที่ AI Magic Mask 2 นะคะ ซึ่งถ้าเราอยากกลับไปใช้ตัวเวอร์ชันเดิมนะคะ เราสามารถมากดจุด Option ตรงนี้ แล้วก็ไปเลือก Legacy Object Mask นะคะอ่ะ อันนี้จะเป็นหน้าตาของตัว Magic Mask ตัวเดิมนะคะ ซึ่งปกติเราต้องมาเลือกก่อนนะว่าเราจะ mask ตัว Object หรือว่า mask ตัวคนนะคะ แต่ตอนนี้คือสำหรับ V2 เนี่ยเราสามารถที่จะไม่ต้องทำแล้วนะคะ โดยเราเลือกแค่ตัว eyedropper แล้วก็ไปคลิก 1 จุดบนพื้นที่ที่เราต้องการอย่างเช่นแบบนี้ ตัว Magic Mask ก็จะทำงานอย่างรวดเร็วนะคะ ในการที่จะ detect ว่าพื้นที่ที่เราต้องการที่จะเลือก หรือเราอยากจะเลือกเพิ่มเติมนะคะ เราก็สามารถใช้ eyedropper ตัวบวกตัวนี้เพิ่มเติมเข้าไปได้ ก็จะเป็นได้หน้าเขามาเต็มๆ ตรงด้านล่างเนี่ยเราสามารถเลือก Quality ต่างๆนะคะ ในการที่จะให้ Magic Mask ทำงานนะคะ ซึ่งในโหมดการทำงานแบบ faster คือแบบทำงานเร็วๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างดีแล้วนะคะ ถ้าจะให้ดียิ่งขึ้น เราก็สามารถไปเลือกที่โหมด better ได้ หรือใช้เครื่องมือการ refine การ mask ต่างๆ ข้างล่างนี้ได้เช่นเคยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็สามารถทำการ track นะคะ แล้วเราก็ทำการกด track forward and backward เพื่อทำการเก็บข้อมูลการเคลื่อนไหวของวัตถุของเราได้เลย การเลือก Magic Mask นี้จะเป็นการเลือกพื้นที่มาเพื่อทำการแก้สีนะคะ หลังจาก Magic Mask V2 ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถใช้เครื่องมือต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Color Wheels Curve หรือเครื่องมือต่างๆ ในการปรับแก้เพิ่มเติมหลังจากนี้ค่ะ Chroma Color Warper สำหรับเครื่องมือ Color Warper ในหน้า Color นะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้เพิ่มอีกหนึ่งหน้ามาให้เราสามารถปรับค่าสีได้อย่างนุ่มนวลแล้วก็แม่นยำมากขึ้นที่เรียกว่า Chroma Color Warper ค่ะ เรามาดูกันค่ะสำหรับตัว Chroma Warp นะคะ จะอยู่ในเครื่องมือ Color Warper ซึ่งก็มีอยู่ใน DaVinci Resolve เวอร์ชันก่อนๆอยู่แล้วนะคะ ซึ่งปกติเนี่ยเขาจะอยู่ในรูปแบบของแกน เหมือนใยแมงมุมแบบนี้นะคะ หรือแบบนี้ ซึ่งเวลาวิธีใช้ก็คือเราจะ เลือกช่วงบนภาพ เพื่อกำหนดค่าสีเหล่านั้นไปบนกราฟของตัว Color Warper นะคะ แต่ณปัจจุบันเราจะใช้วิธีการ เลือกพื้นที่บน ตัวกราฟ Chromaticity แทนนะคะ ซึ่งวิธีการใช้ก็คือสมมติเราอาจจะเลือกช่วงบนภาพเหมือนกันค่ะ คลิก แล้วหลังจากนั้นเราก็อาจจะ เลือกให้ตัวแม่สีตรงนี้มันขยับไปบนค่าสีต่างๆนะคะที่เราต้องการ โดยสมมติเราอยากปรับค่าสีตรงนี้ให้ไปที่อีกค่าสีหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นเราก็สามารถมาเลือก range นะคะ ตัวกรอบสีแดงข้างๆเนี่ยมันก็คือ range ของตัวโคม่าที่เราจะให้มันมีผลในการปรับมากหรือน้อยนะคะ นี่ก็คือวิธีการปรับ exposure นะคะ ปรับค่า exposure ของค่าสีเหล่านั้นนะคะ tonal range range height นะคะ ก็เป็นเหมือนเครื่องมือของตัว Color Warper อันหนึ่งที่ทำงานได้มีประสิทธิภาพมากกว่าเลือกค่าสีขึ้นมาในการแก้ไขได้ดีมากขึ้นนะคะ
AI Voice Convert Voice Convert นะครับก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ใหม่ใน DaVinci Resolve นะครับที่จะ convert เสียงไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนเสียง เปลี่ยนอารมณ์ จริงๆแล้วเนี่ยสามารถเปลี่ยนเสียงพี่ป่านให้เป็นเสียงนิวก็ยังได้เลยครับสำหรับในการทำ Voice Convert นะครับเราก็ จะมีเสียงที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนเดี๋ยวผมลองเปิดให้ฟังก่อน
สวัสดีค่ะ ปานนะคะ วันนี้ เราจะมารีวิวสินค้าที่ถูกพูดถึง
แล้วเมื่อกี้เราบอกว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเสียงพี่ปานให้เป็นเสียงผมนะครับคลิกขวาในคลิปที่เราต้องการนะครับหรือจะคลุมทั้งหมดก็ได้นะครับเลือก voice convert เสร็จแล้วนะครับในนี้เขาก็จะมีโมเดลต่างๆนะครับโดย default แล้วเขามีเสียงมาให้ 4 เสียงนะครับเสียงผู้หญิง 2 เสียงแล้วก็เสียงผู้ชาย 2 เสียง เนาะ ตอนนี้นะครับผมได้ทำการ train เสียงของผมเข้าไปข้างในแล้วนะครับส่วนวิธีการ train เนี่ยดูจากตรงนี้นะครับ เราก็จะเลือกเสียงนะครับปึ๊บกด render เสร็จแล้วเราก็รอ AI ประมวลผลนะครับในการที่จะ render เสียงrender เสร็จแล้วนะครับเรามาลองฟังกันดูดีกว่านะครับ
สวัสดีค่ะ ปานนะคะ
สวัสดีค่ะปานนะคะวันนี้
วันนี้ เราจะมา
เราจะมารีวิวสินค้าที่ถูกพูดถึง เยอะกันพอสมควรนะคะจากงานเปิดตัว Product ใหม่ของ Blackmagic Design ที่งาน NAB Show 2020 เห็นไหม คนละเรื่องเสียงผมจริงๆนะครับซึ่งทุกคนแบบว่าตกใจแบบมากๆอ่ะไม่น่าเชื่อว่ามันจะเปลี่ยนได้ขนาดนี้เนาะ เชี่ยกูครับ Voice Over Tools ใน DaVinci Resolve นะครับเราสามารถบันทึก Voice Over นะครับได้ลงบนไทม์ไลน์แล้วนะครับในหน้า Cut แล้วก็หน้า Edit นะครับโดย Voice Over Tools เนี่ยถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่ายเหมาะกับคนที่ต้องการทำงานแบบรวดเร็วนะครับแล้วก็ไม่อยากที่จะตั้งค่าอะไรเยอะๆนะครับเราสามารถกดใช้งานได้ภายในไม่กี่ปุ่มครับสำหรับการบันทึก Voice Over ในหน้า Edit และหน้า Cut นะครับตอนนี้เนี่ยเขาจะมีไอคอนตัวนี้โผล่ขึ้นมานะครับเป็นไอคอนรูปไมโครโฟนนะครับเราสามารถที่จะกดคลิกเข้าไปนะครับ ตั้งชื่อไฟล์ว่าเรา จะทำอะไรนะครับอย่างเช่นผมตั้งชื่อว่า voice over ให้เราเลือกไมโครโฟนนะครับว่าเราใช้ไมโครโฟนตัวไหนนะครับอย่างตอนนี้ผมมีไมโครโฟนอยู่ตรงข้างหน้าผมนะครับแล้วก็เลือก track ว่าเราจะบันทึกเสียงไปไว้ที่ track ไหนนะครับอย่างผมกด audio 2 เสร็จแล้วเมื่อเราพร้อมกดบันทึกนะครับเราก็จะบันทึกได้เลย สวัสดีครับ 1 2 3 4เท่านี้นะครับเสียงที่ผมบันทึกไปเนี่ยก็จะอยู่ใน track นี้แล้วเรียบร้อยนะครับ AI Checkerboard to New Tracks ที่เราจะใช้แยกเสียงของคนนะครับฟีเจอร์นี้นะครับจะช่วยให้เราสามารถแยกเสียงในการบันทึกนะครับหลายๆคน อย่างเช่นสมมุติเราแบบบันทึก 2-3 คนน่ะแต่เสียงเป็น track เดียวนะครับเวลาที่เราจะต้องทำงานต่อใน post production เราก็จำเป็นที่จะต้องแยกเสียงของแต่ละคนออกมาใช่ไหมครับฟีเจอร์นี้นะครับช่วยให้สามารถที่จะแยกเสียงได้โดยอัตโนมัตินะครับโดยที่เราไม่ต้องไปนั่ง cut แล้วก็ ปรับขึ้นลงนะครับหรือว่าขยับเสียงตามที่เราต้องการเนาะอันเนี้ยเราสามารถที่จะกดปุ่มเขาก็จะแยกเสียงให้อัตโนมัติเลยนะครับอ่ะโอเคนะครับอันนี้เราจะลองใช้ Checkerboard AI กันเนาะก็คือ อย่างคลิปเสียงนี้นะครับเป็นคลิปที่พูดกัน2คนโดยใช้ไมโครโฟนตัวเดียวนะครับซึ่งเราก็จะต้องมาแยกเสียงในการทำงานเนาะลองมาฟังกันก่อนละกัน
เลย วันนี้มาทำอะไรคะ
อ๋อวันนี้จริงๆก็มายืนบูธครับใช่เพื่อแบบ
ค่ะ
present product ของ Blackmagic Design เนาะ
เห็นไหมเราจะเห็นว่าระดับความดังของเสียงของ2คนเนี้ยก็ต่างกันเนาะปกติเราก็จะคัด เป็นแต่ละเสียงของคนนะครับเพื่อแยก tracks ในการทำงานนะครับแต่ตัวนี้ AI Checkerboard เนี่ยเราสามารถที่จะคลิกขวาเลือกคำสั่ง AI Tools นะครับแล้วก็ Checkerboard to New Tracks โอเคเห็นไหมครับจากที่เรากด Checkerboard นะครับเสร็จแล้วเขาก็จะแยกเสียงออกเป็น track ของแต่ละคนให้มาดูช่วงตรงนี้นะครับ
เลยวันนี้มาทำอะไรคะ
อ๋อวันนี้จริงๆก็มายืนบูธครับใช่เพื่อแบบ present product ของ Blackmagic Design เนาะเป็นตัวแทนนะครับ
ปีนี้ก็ปีแรกเลยใช่ไหม
เห็นไหมครับเท่านี้แหละเราก็จะได้เสียงที่แยก track กันได้เรียบร้อยแล้วครับ AI Remove Silence ฟีเจอร์นี้เป็นฟีเจอร์หนึ่งที่ช่วยให้เราลบเสียงเงียบๆออกไปนะครับปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเจอช่วงที่เสียงเงียบๆเนี่ยเราก็จะตัดลบช่วงที่เสียงเงียบออกนะครับแล้วก็ช่วงหัวกับท้ายคลิปเนี่ยเราก็มักจะใส่ fade หัวแล้วก็ fade ท้ายใช่ไหมครับโดยที่ AI ตัวนี้นะครับเมื่อเรากดใช้งานเข้าไปเนี่ยเขาสามารถที่จะตัดช่วงที่เงียบนะครับแล้วก็ใส่ fade หัว fade ท้ายให้โดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลยครับเราจะมาเริ่มทำ AI Remove Silence กันนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยให้เรา Mark in Mark out คลิปนะครับ ผม Mark in Mark out ใน timeline เรียบร้อยแล้ว คลิกที่ tracks นะครับ เสร็จแล้วคลิกขวาที่คลิป เลือกคำสั่ง remove silence ตรงนี้นะครับเขาก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาให้เราปรับเลือกนะครับว่า threshold ความดังที่เราต้องการเนี่ยเท่าไหร่นะครับเราก็ตั้งค่าไปนะครับ เวลาเราตั้งค่าเขาก็จะแสดง preview ให้เราดูข้างล่างนะครับ ว่าสิ่งที่เราตั้งค่าไปเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับ ช่วงไหนที่จะตัดออกนะครับ เสร็จแล้วจะมีตัวหนึ่งที่แนะนำเลยนะครับ Fade Head and Tail คือเลือกเพื่อให้ fade หัวและ fade ท้ายคลิปนะครับ กด remove silence เรียบร้อยครับ แค่นี้เขาจะ remove silence เรียบร้อยพร้อมกับใส่ fade หัวและท้ายคลิปนะครับ เป็นแบบนี้เลย
ฉันละมิตรเราทำอาหารไทย และอาหารพื้นบ้านระยองเป็นหลักครับ
AI Audio Assistant นะครับก็คือการให้ AI เนี่ยเข้ามาช่วย mix เสียงงานของเราในโปรเจกต์โดยอัตโนมัตินะครับ โดยที่เขาเนี่ยสามารถที่จะปรับระดับความดังของเสียงในแต่ละ tracks ไม่ว่าจะเป็นเสียง track พูดของแต่ละคนนะครับ เสียง sound effects แล้วก็เสียงเพลงประกอบนะครับ ให้ได้ผสมลงตัว เขายังสามารถที่จะมีการเพิ่ม ducking นะครับ หรือว่า voice isolation นะครับ แล้วก็ปรับระดับความดังต่างๆ ให้เหมาะกับแพลตฟอร์มนั้นๆ โดยอัตโนมัตินะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรเยอะเลย ตอนนี้ผมมีโปรเจกต์ที่ มีทั้งวิดีโอคลิปนะครับ ด้านเสียงมีอะไรบ้าง เอาใหม่ นะครับ ในตอนนี้นะครับผมมีโปรเจกต์หนึ่งนะครับที่มี คลิปวิดีโอนะครับ มีเสียงที่เป็นเสียง Dialog เสียง Sound Effects แล้วก็เสียงเพลงนะครับ ซึ่งตรงนี้ยังไม่เคย mix หรือไม่เคยผสมกันเลย เดี๋ยวผมลองเปิดให้ฟังนะครับ เห็นไหม ก็คือเสียงเพลงอ่ะดังจนกลบเสียงพูดไปหมดเลยนะครับ ส่วน Effects ก็ค่อนข้างดังเหมือนกันเนาะ ยังไงก็ดังกว่าเสียงพูดแน่นอน ซึ่งมันจะต้องผ่านการ mix เพื่อที่จะให้มันเข้ากันใช่ไหมครับ แต่ว่าโอเค เรามาใช้ AI กัน วิธีการใช้งานก็คือไปที่เมนู Timeline นะครับ เสร็จแล้วเลือกคำสั่ง AI Tools เลือก Audio Assistant ให้เราเลือก Delivery Standard นะครับ ว่าเราจะ Export ไปมาตรฐานไหนนะครับ อย่างสมมติ ผมจะอัพขึ้น YouTube เราก็เลือก Standard ที่เป็น YouTube นะครับ เขาจะปรับความดังของระดับเสียงเนี่ยให้มัน match กับ ระดับความดังที่แพลตฟอร์มนั้นๆ ต้องการนะครับ เสร็จแล้วกดปุ่ม Auto Mix รอนะครับ รอเขา classify ก่อนว่าเสียงมีประเภทอะไรบ้างนะครับ Dialog mix ความดังเท่าไหร่ เพลงยังไง Sound Effect เท่าไหร่ แล้วก็ Final Mixing นะครับ รอสักครู่หนึ่ง เห็นไหมครับเขาก็จะปรับความดังของแต่ละเลเวลให้โดยอัตโนมัตินะครับ ก็ในระหว่างนี้นะครับเขาก็จะปรับความดังของเพลงนะครับให้เข้ากับความดังที่เราพูดเนาะอย่างเช่น จังหวะที่มีเสียงพูดเนี่ยเขาก็จะลดให้เพลงเบาลง จังหวะที่หยุดพูดเนาะเพลงก็จะกลับมาดังขึ้นนะครับหรือว่าวิธีนี้เรียกว่า ducking นะครับ แล้วเรามาลอง playback ฟังกันดูว่าที่ทำไปเนี่ยจะดีขึ้นมากน้อยขนาดไหนนะครับ 1 มาจากไหน 2 ทำงานที่ไหน 3 จะไปที่ไหน เนี่ยนะครับถ้าสมมติเราเปิดดูมิกเซอร์เราก็จะเห็นว่าเขาทำเป็น ระดับความดังไว้ให้แบบนี้แล้วนะครับ
นี่ก็เป็นอีกก้าวสำคัญของ DaVinci Resolve เวอร์ชันที่ 20 นะคะสำหรับ part นี้ค่ะ ก็เป็นการอัปเดต DaVinci Resolve เวอร์ชัน20 ที่มีมาให้ช่วยชีวิตดีขึ้น เก่งมากคัด